สวัสดีค่ะชาวธาตุลมนะคะ พลังงานความรักชาวธาตุลมนะคะ ประจำครึ่งแรกของเดือนกันยายนนะคะ 1-15 นะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่า พลังงานความรักชาวธาตุลมค่ะ ครึ่งแรกของเดือนกันยายน เป็นยังไงบ้างนะคะ ท่านใดอยากที่จะเช็คพลังงานความรักส่วนตัวก็แอดไลน์ ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลยนะคะ ปิดรับแล้วจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง ขอพลังงานความรักชาวธาตุลมค่ะ พลังงานความรักชาวธาตุลมค่ะ ว้าว 10 เหรียญค่ะ พลังงานความรักชาวธาตุลมใบแรกออกมาก็พลังอันมหาศาลเลยนะคะ ความสุข มั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ ร่ำรวยนะคะ มีความเพียบพร้อม ทุกสิ่งทุกอย่างรอคุณอยู่นะคะ ไปจนถึงบั้นปลายชีวิตเลยทีเดียว เจอคู่แท้ เจอความรักที่มั่นคง แล้วก็เจอความรักที่เป็นแบบผู้ใหญ่ ไม่ใช่ความรักแบบเด็กๆเล่นๆนะคะ เจอคนที่เขาแบบ มีทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อมเป็นคู่ชีวิตเลย คู่สร้างคู่สม คู่บุญบารมีที่ได้มาพบเจอกับคุณนะคะ เป็นแสงสว่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขมากๆเลยเห็นไหมคะ บ้านหลังใหญ่ครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่น พ่อแม่ลูกพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อมดูดีไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นชาวธาตุลมทุกคนจะได้พบเจอคู่ชีวิตที่ดี ที่จะสามารถช่วยเหลือ healing จิตใจทั้ง support ดูแลทุกอย่างว่าไม่ว่าเขาหรือเธอคนนั้นจะเป็นใครยังไงก็ตาม คุณจะเจอคู่ที่ดีมากๆนะคะ คู่ที่แบบเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะคะ ชาวธาตุลมสวยงามมากๆเลยนะคะ มีแต่ความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ ความเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะมาในที่ที่ สวยงาม The Hangman นะคะ มาในที่ที่ ทำให้คุณรู้สึกว่า มันเกินคาดฝันนะคะ มันเกินหวัง มันอยู่ไกลอะไรแบบนี้ เขาเป็นคนที่แบบ มีความใจเย็น คุณอาจจะเจอใครที่เขาแบบมีความมั่นคงแล้วก็มั่งคั่งในชีวิตนะคะ บางท่านได้เจอคนที่เขาแบบ เป็นระดับผู้นำผู้บริหารระดับ CEO เป็นคนที่ทำงานเก่งด้วยนะคะ ทำงานเก่งมุ่งมั่นจริงจัง ดูนิ่งๆ แต่มีความมั่นคง รักเดียวใจเดียวนะคะ อาจจะดูน่าเบื่อไม่ค่อยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าคุณจะรู้สึกได้ว่าเขามั่นคงมากๆ เพราะนั้นจิตใจของคุณคุณจะรู้สึกว่ายิ่งได้อยู่กับเขานาน ยิ่งผ่านไปยิ่งรู้สึกว่ามั่นใจ แล้วเขาจะเป็นสุภาพบุรุษด้วยนะคะ รู้ว่าความสัมพันธ์จะต้องทำอย่างไร รู้ว่าจะนิ่งจะห่างตอนไหน รู้ว่าจะทำยังไง เพราะคนคนนี้จะเป็นคนที่ใช้ความคิดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถเก่งมากวิชา ทำงานเก่งด้วย โฟกัสกับอะไรได้ดีนะคะ ชอบศิลปะ มี detail ในการที่จะ ทำงาน เป็นคนที่ละเอียดละเมียดละไมด้วยนะคะ เป็นคนที่ตั้งใจทำอะไรตั้งใจทำจริงๆจังๆนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะเจอคู่ชีวิตที่มีความตั้งใจ มีพื้นที่ของตัวเอง เป็นคนที่ติดๆเนิร์ดๆนะคะ ชอบอยู่คนเดียวชอบไขว่คว้าอะไรได้ด้วยตัวของตัวเองนะคะ อาจจะเป็นคนที่ทำเกี่ยวกับอสังหานะคะ เป็น เหมือน marketing อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบชอบศิลปะศิลปินนะคะ คือเขาเป็นคนที่แบบ ทำอะไรแล้วก็มีการวางแผนคิดแล้วก็ทบทวนในชีวิตนะคะ มีความเป็นผู้นำแน่นอนเขาหรือเธอคนนั้น Strength ออกมาเป็นดั่ง Infinity ความรู้สึกแตกต่าง ของพลังที่มีความหยินหยางนะคะ การลงตัวในเรื่องของความสัมพันธ์ของคนทั้งสองคนนะคะ สามารถที่จะปรับจูนทุกสิ่งทุกอย่างไปกันได้ บางทีบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าคนนี้ ทำไมดูเป็นคนที่ เอื้อม ถึงยากเหลือเกินนะคะ แต่เขาจะไม่ทำให้คุณรู้สึกว่า อยู่ไกล เขาจะไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าเอื้อมถึงยาก เขาจะเป็นคนที่สมถะ ชิลๆสบายๆ เหมือนที่คุณเป็นนะคะ พยายามเข้าหาคุณด้วยความใจเย็น ด้วยความนิ่ง และด้วยความเป็นผู้ใหญ่นะคะ เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนที่นัก วิศวกร นักวิเคราะห์ นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนานะคะ หรือเป็นคนที่แบบเหมือนกับคุยกับคน มีการวางแผน มี detail นะคะ เหมือนกับเป็นคนที่ create อะไรบางแบบนี้นะคะ create ความคิดสร้างสรรค์ ทำนู่นทำนี่ แล้วก็เป็นคนที่มีอะไรเยอะแยะมากมายที่ต้องจัดการในองค์กร หรือเป็นคนที่แบบมาคุยกับคนนู้นคนนี้ได้ดีนะคะ ละเอียดละเมียดละไม เป็นคนที่รู้ว่าอะไรตรงนี้ คือเป็นคนที่เป๊ะเหมือนกันนะคะ เป๊ะเหมือนกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วเขาชอบทำอะไรบางที ชอบสันโดษอาจจะชอบอยู่สันโดษอยู่นิ่งๆเงียบๆเพื่อที่ขวนขวายหาความรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเขา King of Wands นะคะชาวธาตุลมคุณอาจจะเจอ ธาตุไฟนะคะ ลมกับไฟนะคะก็เป็นไปได้นะคะ โอเค ตัวตนของคุณเป็น9เหรียญแหละตอนนี้นะคะมีทุกอย่างเพียบพร้อมหน้าที่การงานการเงิน support ดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะมีความสวยมีความหล่อมีความมีเสน่ห์ทุกคนมีเสน่ห์แล้วมีเอกลักษณ์ในตัวตนของตัวเองนะคะแต่เขาคนนั้นนะคะอย่างที่บอกเป็นธาตุไฟมีความเป็นผู้นำสูงแหละคนคนนี้อาจจะทำงานเก่งมากๆบุคลิกภาพดีดูเท่อาจจะถึงขั้นบ้างานเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีอะไรที่ต้องจัดการมีการวิเคราะห์ มองการไกลแล้วก็เป็นคนที่เก่งฉลาดมีความสามารถด้วยนะคะเป็นคนสู้ชีวิตไม่ยอมแพ้ต่ออะไรด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ คิดอะไรวาดแผนอะไรคาดการอะไรไว้ก็เป็นไปอย่างนั้นนะคะดูอบอุ่นดูมีความเป็นผู้ใหญ่เป็นสุภาพบุรุษนะคะแล้วก็สามารถที่จะปกป้องดูแล take care คุณได้จะรู้สึกว่าคุณจะรู้สึกว่าเขาเป็นฮีโร่ของคุณเลยหรือว่าเป็นเจ้าหญิงของคุณที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามั่นคงภายในจิตใจนะคะเป็นคนที่มีความรู้สึกว่า จะต้องแบบทำอะไรก็ต้องทำให้ได้นะคะมีความมุ่งมั่นตั้งใจแม้จะมีอุปสรรคอะไร ทำให้ได้แล้วก็ไขว่คว้าคุณให้ได้เขาจะรู้สึกว่า เขาอาจจะเป็นคนที่ ดุหรือว่าตัดสินใจอะไรในหน้าที่การงานได้เก่งได้ฉะฉานมากๆแต่เขาอาจจะไม่เคยยอมใครมาก่อนนะคะอาจจะมีบ้างแต่ว่าพอได้มาเจอคุณเขาจะรู้สึกว่า คุณเป็นคนที่เขายอมทั้งตัวและหัวใจเพราะเสน่ห์เพราะความที่เป็นคู่ชีวิตกันพลังงานบางอย่างมันทำให้รู้สึกว่าคนคนนี้รู้สึกว่าละลายเหลือเกินเมื่อได้อยู่ใกล้นะคะรู้สึกอบอุ่นรู้สึกน่ารักรู้สึกว่าปลอดภัยนะคะแบบนี้ทำให้ เขาหรือเธอคนนั้นธาตุไฟเป็นคนที่ใจเย็นลงนิ่งลงมีความอบอุ่นมากขึ้นรู้สึกปลอดภัยนะคะและเขาก็อาจจะเป็นคนที่ฐานะดีอย่างที่บอกนะคะฐานะดีเป็นเจ้าสัวเป็นคนที่มี ระดับผู้นำผู้บริหารใหญ่โตอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมก็ได้นะคะเข้ามาให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันมีเรื่องของการอาจจะห่างๆกันบ้างนิ่งๆกันบ้างแล้วก็เรียนรู้กันไปนะคะแต่เขาจะรู้สึกว่า ถ้าเขาเป็นผู้นำสิงโตฝูงใหญ่มากๆเขาเวลาอยู่กับคุณเขาจะรู้สึกว่าเป็นสิงโตน้อยๆเลยแหละนะคะชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้คุณจะหาอะไรจะเอาอะไรเขาหาให้คุณได้หมด นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นคนที่เก่งฉลาดด้วย จะจีบคุณต้องฉลาด มากๆ คิดเยอะ วางแผนมาเป็นอย่างดี และต้องจีบให้ได้ ต้องเข้าหาให้ได้ แต่ไลฟ์สไตล์ของเขาหรือเธอคนนั้นจะเข้าหาคุณแบบไหนอะไรยังไงนะคะ เพราะเขาก็มีความฉลาดและมีความเก่งเหมือนกัน คุณก็มีความฉลาดแล้วก็มีความเก่งนะคะ ตอนนี้คุณเป็น 9 เหรียญ คุณจะเป็น 10 เหรียญแน่นอน เพราะว่าจะเจอคู่ที่เขามาส่งเสริม ให้คุณได้เป็น 10 เหรียญ ความมั่นคง มั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์นะคะ มันจะมีอุปสรรคกันอยู่แล้ว มันจะมีการห่างกันนิ่งกันแบบ ทะเลาะกันงองแงงกันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าได้เจอแล้วนะ ชาวธาตุลมก็ขอให้ เปลี่ยนมุมมองความสัมพันธ์ เพราะคุณจะได้เจอความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ เป็นความสัมพันธ์แบบระยะยาวมั่นคงไปในอนาคตเลยนะคะ เหมือนกับว่าต่างคนต่างสร้างเนื้อสร้างตัว ต่างคนต่างโฟกัสงานและเงิน เพื่อที่จะประสบความสำเร็จ เพื่อที่หาความมั่นคงกับตัวเองก่อน ถึงจะเจอความรักทั้งสองฝ่ายแล้วมาเจอกันแล้วก็มาอยู่ในความสัมพันธ์กันในช่วงจังหวะที่สองคนพร้อม แล้วมันจะยิ่งมั่นคงมั่งคั่งมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะเจอคนที่เขามีเป้าหมายในชีวิต แล้วก็ทำให้คุณได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆในชีวิตด้วยนะคะ ชาวธาตุลมสวยงามมากๆ เจอสาวเก่ง หนุ่มเก่งนะคะ ตัวตนของคุณเก่งและฉลาดอยู่แล้ว มีเซนส์สัมผัสที่ดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะเจอคนที่เก่งกับเก่งมาเหมือนกันนะคะ แต่เขาอาจจะมีอะไรที่เก่งกว่า คุณอาจจะในช่วงจังหวะหนึ่งอาจจะเป็นคนที่แบบสามารถที่จะปรึกษาเรื่องงาน เรื่องการ manage เข้าหาคนอื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่นักคิด นักการจัดการด้วยคนคนนี้นะคะ มีการวางแผนในชีวิต 1 2 นะคะ รัดกุมเป็นอย่างดีนะคะ คุณก็จะรู้สึกว่าได้รับพลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่างจากเขาคนนี้เป็น passion เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณด้วยนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Romance Angels ค่ะ ชาวธาตุลมค่ะ Love yourself first นะคะ ชาวธาตุลมเป็นคนที่รักอิสระนะคะ มีความสุขในตัวตนของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้น คุณจะได้คนที่เขารักตัวเองเหมือนกัน แล้วก็ต่างคนต่างมีอิสระพื้นที่ซึ่งกันและกันไม่หึงหวงอะไรเกินจนมากเกินไป เพราะมุมมองความสัมพันธ์จะเป็นแบบผู้ใหญ่มากๆนะคะ Love yourself first เพราะการเคารพตัวเองจะดึงดูดให้คุณได้พบเจอกับคนที่เขาเคารพตัวเอง แล้วก็มี energy พลังงานเหมือนคุณเช่นกัน trust ค่ะ เชื่อว่าสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นไปตามจังหวะชีวิตและศรัทธากับสิ่งที่เรากำลังจะเจอว่าเราจะต้องได้เจอรักแท้คู่ชีวิตคนที่ใช่จริงๆนะคะ ให้เข้ามาในชีวิตของเรานะคะ Is it safe for you to love นะคะ มันจะเป็นความรักที่ปลอดภัยนะคะ ความรักที่เข้ามาถ้ารู้สึกว่าปลอดภัย แล้วเขาเปิดให้เราได้รู้ได้เรียนรู้ในตัวตนของเขา ไม่ปิดบังไม่อะไรรู้สึกเปิดหน้าที่การงาน เปิดพี่น้อง เปิดญาติ เปิดเพื่อน เปิด แล้วพาเขาเราเข้าสู่สังคมแบบค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดี แต่ใครเข้ามารู้สึกว่าปิด เราไม่มองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ เราไม่เห็น เราไม่รู้จักตัวตนของเขาเลย มันก็เป็นอะไรที่แบบเราต้องค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ เพราะเขาอาจจะมีอดีตที่เจ็บปวดหรือเปล่า แต่ถ้าคนที่ใช่จริงๆ เขาก็จะเปิดนะคะ เปิดแล้วก็อาจจะ วันเวลาผ่านไปก็ต้องแบบมีเหมือนอาจจะไม่ได้เปิดหมด ค่อยๆเปิด ค่อยๆเปิดแบบนี้ก็ได้ เพราะคุณจะเจอคนที่เขาเก่งและมีความฉลาดมากๆ เพราะฉะนั้นเรียนรู้ธรรมชาติความสัมพันธ์กับเขานะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูคำตอบนางฟ้าค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ Within the next few months นะคะ อีกไม่กี่เดือน คุณจะได้พบเจอกับเขาคนนี้นะคะ บางท่านได้มีพลังงานเก่าๆ ที่จะได้คุยได้เคลียร์ได้สะสาง แล้วก็ได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างนะ และบางท่านที่โสดที่คุย ถ้าคุยแล้วเจอแล้วขอให้เรียนรู้ความสัมพันธ์ค่อยเป็นค่อยไป แต่ถ้ายังไม่เจอคุณจะได้เจอนะคะ อีกไม่กี่เดือนนี้ขอให้เจอเร็วๆอย่างที่ใจต้องการค่ะนะ เดี๋ยวเรามาขอไพ่สำรับนี้ค่ะ ขอสีเขียว1ใบเท่านั้นนะคะ ชาวธาตุลมค่ะ Marriage คุณจะได้แต่งงานค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ จะได้แต่งงานสวมแหวน มีงานวิวาห์อย่างแน่นอนเลยนะคะ รออยู่ค่ะ รอคุณอยู่นะคะ ไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่า คู่ชีวิต ของคุณรออยู่ คนที่จะมาตกหลุมรักคุณทั้งตัวและหัวใจค่ะ ชาวธาตุลม เพราะชาวธาตุลมเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วนะคะ มีเสน่ห์มากๆเลยทีเดียว ไม่ต้องกลัว คุณจะได้สวมแหวนแต่งงานให้กันและกันนะคะ ชาวธาตุลมก็ประมาณนี้ค่ะ กับครึ่งแรกนะคะของกันยายนกับความรักพลังงานชาวธาตุลม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ